สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูพิสุทธิ์จะมาหน่วยการเรียนการสอน เรื่องดอกไม้แสนสวยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูพิสุทธิ์จะมาพร้อมกับนิทานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับดอกไม้วิเศษว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะเอาถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปรับฟังรับชมได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เรื่อง ดอกไม้วิเศษกับนิดหน่อยผู้อารี นิดหน่อยเป็นเด็กหญิงกตัญญูอาศัยอยู่กับยายที่บ้านชายป่า ทุกๆวัน นิดหน่อยกับยายจะต้องเข้าป่าเพื่อหาผลไม้มาเป็นอาหาร นิดหน่อยรักสัตว์ทุกตัวในป่า ไม่เคยรังแกใคร และยังแบ่งอาหารให้สัตว์ทุกตัวบ่อยๆอีกด้วย สัตว์ทุกตัวในป่าจึงรักนิดหน่อยกันหมดเลย เช้าวันนี้ยายของนิดหน่อยไม่สบาย
โอ๊ะ จะทำยังไงดี วันนี้นิดหน่อยต้องไปหาผลไม้ในป่าคนเดียว
นิดหน่อยจึงคว้าตะกร้าและเดินเข้าป่าเพียงลำพัง ป่าใหญ่มีผลไม้หลากสีสัน นิดหน่อยเก็บไปกินไปได้ผลไม้เยอะแยะเลย นิดหน่อยเก็บผลไม้อย่างสนุกสนาน จนลืมว่ากำลังเดินลึกเข้าไปในป่า ลึกขึ้น กว่าจะรู้ตัว นิดหน่อยก็ติดอยู่ในป่าลึกเสียแล้ว นิดหน่อยพยายามหาทางกลับบ้าน แต่ก็ยิ่งหลงทางเข้าไปอีก
ฮือฮือ ฮือฮือฮือ
นิดหน่อยร้องไห้อย่างตกใจ และเป็นห่วงยายที่ไม่สบายอยู่ พอดีมีกวางตัวหนึ่งเดินผ่านมา
พี่กวางจ๋า นิดหน่อยหาทางกลับบ้านไม่เจอ
อ๋อ นิดหน่อยต้องเดินไปทางโน้นนะ ต้องเดินอีกไกลเชียว ขอให้โชคดีนะจ๊ะ นิดหน่อยแบ่งผลไม้ให้พี่กวาง แล้วเดินไปตามทางนั้น นิดหน่อยเดินทางอยู่นาน รู้สึกเหนื่อย จึงนั่งลงพักใต้ต้นไม้ ขณะที่นิดหน่อยกำลังจะดื่มน้ำในขวด ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องไห้ดังอยู่ใกล้ๆ
ฮือฮือฮือ เอ๊ะ เสียงใครมาร้องไห้อยู่ตรงนี้
นิดหน่อยร้องอย่างตกใจ
ฮึฮึฉันกำลังจะเหี่ยวตาย หนูช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เสียงดอกไม้นั่นเอง นิดหน่อยก้มลงมองดอกไม้ดอกเล็กสีสวย ที่กำลังจะเหี่ยวเฉาเพราะขาดน้ำ
โธ่ ดอกไม้จ๋า น่าสงสารจังเลย
นิดหน่อยจึงเทน้ำในขวดให้ดอกไม้จนหมด หลังจากได้น้ำแล้ว ดอกไม้ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นดอกไม้ช่อใหญ่ที่มีสีสันสวยงามหลากสี
หนูช่างมีน้ำใจจริงๆ ยอมเสียสละน้ำดื่มของตัวเองให้ฉัน เพื่อตอบแทนความมีน้ำใจ ฉันจะให้พรวิเศษเธอสามข้อ ขอมาเลยจ้า
งั้นฉันขอให้ยายของฉันหายป่วยก็พอ แล้วฉันจะไม่ขออะไรอีกเลย ดอกไม้จึงช่วยให้ยายของนิดหน่อยหายป่วย แล้วยังช่วยเสกขนม เสื้อผ้า และอาหารอร่อยๆอีกมากมาย พอกลับถึงบ้าน ยายก็แข็งแรงเหมือนเดิม นิดหน่อยและยายจึงช่วยกันเอาสิ่งของต่างๆที่ดอกไม้วิเศษให้มา ไปแจกจ่ายคนอื่นๆในหมู่บ้านด้วย หลังจากนั้น นิดหน่อยและยายก็อยู่กันอย่างมีความสุข ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รักนิดหน่อยกันทุกคนเลย